อันนี้นั่น ไปบาเตอร์
ครับ
เออ ขวาขวาไหนนะครับ อย่างเดี๋ยวนี้
คุณลูกไม่ขึ้นอะไรเมื่อวาน
เราซื้อบัตรกันนะครับเอา
สวัสดีครับ
ครับผม
ซื้อบัตรครับจ่ายค่าบัตรผมทีม
ทีมอะไรฮะ
PM ครับแลก
หนอ PM นะครับผมโอเค PM 6 2ล็อก6สาย
สายครับ 2 1 2 3
2ล็อก6 สายจับล็อกเลยครับผม
เชิญเลยครับโชคดีครับ
สองล็อก
แกะให้พี่ด้วย
เท่าไหร่เนี่ย
เบอร์9ครับ
9
ครับผม
แล้วก็
อ๋อ9อย่างนี้
9
ฮะ ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
46ครับเอาโฉนดไปด้วย
46โอเค ครับผม
946นะครับผมเอาจำนวนไปด้วยครับ
9 กับ 46
สวัสดีครับสวัสดีนานะตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับ PM Fishing นะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสพานานะครับกลับมาแข่งตกปลาที่บ่อตกปลาไพรัชนะครับ วันนี้นะครับบ่อไพรัชนะครับ มีจัดแมตช์ที่1 70,000นะครับ บัตรราคา 1,000 บาทนะครับรางวัลที่1 70,000 บาทที่2 15,000ที่3 7,000ที่4ถึงที่35นะครับรางวัลรอดตายรางวัลละ 2,500นะครับ วันนี้ครับทีมงานเรามากัน6สายครับ2ล็อกนะครับ ไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกด ใจนะครับ แล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อีก15นาทีจะเริ่มการแข่งขันนะครับ นักกีฬาทยอยมาเต็มบ่อแล้วครับตอนนี้ครับเต็มทุกล็อกแล้วนะครับ รอไปลุ้นกันครับ
นะครับซ้ายพร้อมขวาพร้อมเริ่มการแข่งขันครับ
เอาแบบ จะไรกับแบบ เนี่ยมันมีสักอย่าง
เต็มปาก
เออ มัน ขวาคือขวานะครับ
เต็มละวะไอ้เหี้ย
อย่างเดี๋ยวนี้
ไปโป๊ดนะ นี่ว่าถึงอย่างนี้อ่ะ
ไม่อย่างคุยเล่นเลยติดนะสื่อ ติดเต็มปากนะมาลืมเลยนะน้อง <laughs> นี่น่ะ ตาเป็นปานที่ว่า ปอนพี่ปอน ปอนตัวเนี่ย
นี่รอดนะจ๊ะ แต่กะพอดีพอปากก็พอปากก็
ไปเลยไปเลย
พอขอไปที่ปากเขา มัดไหนมันมัดไหนเราพอที่ปากก็ไปยุบเลย ปากก็
เข้าปากนะ
ปากครับใช่เหรอ
ปากนะ
ปากอ่ะ แล้วเหรอ
ไปเลย
ยกเลยยกเลย
ไปเลย
ปากไปเลยไปเลย
มาเว้ยป่ะ มาดูดูดูป่ะ
โอ้มาเว้ยครับ
น้อยเหรอนี่ มีอยู่กับไซเนี่ย เฮ้ย หลากขึ้นกันเลย
ปลาไทย
ตัว
ทีมนี่ ที่ไหน ว้าว ว้าวดอกอ่ะ
ไปเลยน้องไปเลย
เดี๋ยวปล่อยสายปล่อยสาย ติดเบอร์
อยู่ไหนหมดเลยจะกว้างไปทางนอกหมด
อันนี้
ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายด้วย
ไปไปเตอร์ เตอร์ไหมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันบอกนี่มัน ไปป้อนไป
ผมมันมีขี้ผม
ไปเอาผมไม่สู้ <laughs> ฮะ ไปเอาน้อง
ติดตามมาจ้าครับ
แต่ปากเบิ้ลอยู่แล้ว
ดูด้วยกันเลยนะครับดูด้วยกันเลย
ดูนะครับ 7 โล 5
เบอร์179 7 กิโล 5 ติดตามมาจ้านะครับ มีการมาช่างนะครับ 7.0
ไปเก่งโอ้ยไก่ข้าวมันไก่เลย พูดถึงพันป่ะ ไก่ข้าวมันไก่อ่ะ พูดไปชะดูหน่อยหน่อย
ประกาศดังๆใช่ไหม
30 วิ
เยอะนะครับ ขวามือเยอะเหลือแพ้ 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา แพ้ฟังเลยครับ
เดี๋ยวเราไปรับรางวัลนะครับ หมายเลข182นะครับ182ครับ
67 67ปกติ YouTube กัน ครับผู้ว่า
ฮะ67นะธรรมดานะ
ครับผม182
182
ปกติครับ
ที่28นะ
ปกติ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ได้แล้วเนาะ
สรุปผลงานนี้นะครับทีมงานเรานะครับมี1ช่องนะครับปลาน้ำหนัก7.7 กิโลนะครับได้ลำดับที่28นะครับเงินรางวัล 2,500 นะครับ มี1ช่องในช่องเดียวครับนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับและกดติดตามนะครับช่อง PM Fishing นะครับทางช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับในการทำคลิปต่อไปครับในคลิปหน้าครับเราจะไปแข่งขันตกปลาที่บ่อนะครับกดติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ